สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ ลักษณะภูมิประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนใหญ่เป็นที่ราบในระดับความสูงระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล มีเทือกเขาเพชรบูรณ์และเทือกเขาดงพญาเย็นเป็นขอบสูงทางทิศตะวันตก ลักษณะพื้นที่เป็นแอ่งจานลาดเอียงไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบด้วย สิบเก้า จังหวัด ได้แก่ หนองคาย เลย หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี เศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานกับการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม สภาพทางเศรษฐกิจ และรายได้ประชากร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่และประชากรหนึ่งในสามของประเทศ แต่มีสัดส่วนของรายได้เป็นเพียงหนึ่งในสิบของประเทศ หรือประมาณ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ส่งผลให้เป็นภาคที่ยากจนที่สุด โดยรายได้เฉลี่ยต่อหัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพียง สองหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อคนต่อปี ต่ำสุดของประเทศ และมีรายได้เฉลี่ยต่ำกว่ากรุงเทพมหานคร ซึ่งมีรายได้ต่อหัว สองแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อคนต่อปี ถึงประมาณ เก้า เท่า สภาพสังคม ส่วนใหญ่เป็นสังคมเกษตรกรรมตั้งถิ่นฐานกระจายอยู่ไปทั่วในพื้นที่ และประชากรมีฐานะยากจนเมื่อเปรียบเทียบกับภาคอื่นๆของประเทศ การดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานของประชากรยังมีปัญหาขาดแคลนสารอาหาร สุขภาพอนามัย และการศึกษา ปัญหาการขาดความอบอุ่นในครอบครัว ซึ่งทวีความรุนแรงขึ้น เนื่องจากมีการอพยพของแรงงานไปทำงานในท้องถิ่นอื่นและต่างประเทศ แรงงานอพยพของภาคอีสานมากสุดในประเทศไทย โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้า ของการอพยพแรงงานทั้งประเทศ ภูมิศาสตร์ภูมิประเทศ ภูมิประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนใหญ่เป็นที่ราบในระดับความสูงระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล มีเทือกเขาเพชรบูรณ์ และเทือกเขาดงพญาเย็นเป็นขอบสูงทางทิศตะวันตก ลักษณะพื้นที่เป็นแอ่งจาน ลาดเอียงไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ทรัพยากร ทรัพยากรดิน เนื่องจากมีภูมิประเทศที่ราบสลับเนิน ไม่ค่อยมีทิวเขาสูง ทำให้ที่ดินในภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้ประโยชน์ในด้านการเพาะปลูกได้มากถึงประมาณร้อยละเจ็ดสิบของภาค แต่ดินมีความอุดมสมบูรณ์น้อย เนื่องจากดินที่เกิดจากหินทราย มักมีลักษณะร่วน ไม่อุ้มน้ำ สึกกร่อน พังทลายได้ง่าย และจากธาตุอาหารในดินประเภทต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช เนื่องจากนี้บางแห่งยังเป็นดินเค็ม เนื่องจากมีเกลือจากใต้ดินละลายน้ำ ไหลซึมขึ้นมาระเหยตัวจับเป็นขุย ทรัพยากรน้ำ หนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีปัญหาด้านทรัพยากรน้ำมากกว่าภาคอื่นๆ ปัญหาจะรุนแรงมากในช่วงฤดูแล้ง สอง แม่น้ำต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีปริมาณน้ำไหลแตกต่างกันมากระหว่างฤดูฝนกับฤดูแล้ง สองจุดหนึ่ง ฤดูฝนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีระยะเวลาค่อนข้างสั้น สองจุดสอง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินทรายน้ำซึมผ่านได้ง่าย สองจุดสาม การแผ้วถางทำลายป่าไม้มีอัตราสูงมาก สาม สร้างเชื้อขนาดใหญ่มีไม่มาก เนื่องจากมีอุปสรรคในด้านลักษณะภูมิประเทศไม่อำนวย เพราะไม่มีหุบเขาขนาดใหญ่อย่างในภาคเหนือและภาคตะวันตกของประเทศ สี่ มีการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลมาใช้ประโยชน์กันมาก แหล่งน้ำบาดาลมีอยู่ทั่วไปเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่มีหินทรายรองรับอยู่ชั้นล่าง หินทรายเป็นหินชั้นที่สามารถเก็บกักน้ำไว้ได้ดีแต่ปัญหาคือ น้ำกร่อยและน้ำเค็มต้องขุดลึก ทรัพยากรแร่ หนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการทำเหมืองแร่น้อยกว่าภาคอื่นๆ แร่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือแร่เกลือหินและแร่โพแทส สอง แร่เหล็ก แร่ทองแดง และแร่แมงกานีส ที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สาม ได้สำรวจพบแหล่งก๊าซธรรมชาติที่อำเภอน้ำพองและอำเภอชนบทในจังหวัดขอนแก่น ทรัพยากรป่าไม้ หนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเนื้อที่ป่าไม้เบาบางที่สุด สอง ป่าไม้ส่วนใหญ่เป็นป่าแดง ป่าเต็งรัง ที่ราบสูงโคราช ที่ราบสูงโคราชซึ่งมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะหลายแอ่ง และยังมีภูเขาทั้งขนาดใหญ่ ขนาดย่อมลูกโดดๆอีกหลายลูก ตามทฤษฎีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ หรือ แพลตเทคโทนิก ทำสันนิษฐานว่าการเกิดภูเขาและแอ่งกระทะ เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก โดยภาคอีสานนั้นอยู่ในเขตแผ่นเปลือกโลกที่เราเรียกกันว่า อินโดไชน่า หรืออินโดจีน ที่ราบสูงโคราชในภาคอีสาน มีลักษณะยกตัวเป็นที่ราบสูงเทลาดเอียงไปทางด้านทิศตะวันออกคือ แม่น้ำโขง ทำให้แม่น้ำในราบสูงโคราช ทุกสายไหลลงสู่แม่น้ำโขง ความสูงของที่ราบโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล แต่ที่ราบสูงก็ไม่ได้ราบเรียบตรง แม่น้ำที่สำคัญในภาคอีสาน ประเทศไทย ภูเขาที่สูงที่สุดในภาคอีสานคือ ยอดภูลมโล ภูหลวง ภูกระดึง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญของชาวอีสานในหลายจังหวัดด้วยกัน เช่น แม่น้ำห้วยหลวง แม่น้ำชี ลำตะคอง แม่น้ำพอง แม่น้ำเลย แม่น้ำพรม แม่น้ำมูล และแม่น้ำสงคราม ภูเขาและป่าไม้ หนึ่ง ป่าแดง สอง ป่าเบญจพรรณ สาม ป่าทุ่ง สี่ ป่าดิบชื้น ห้า ป่าดิบแล้ง หก ป่าดิบเขา เจ็ด ป่าชนเขา วัฒนธรรม ศิลปะและวรรณกรรม ศิลปะและวรรณกรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะเฉพาะที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประเพณีของคนอีสาน ซึ่งมีความหลากหลายและรวดเร็วในการเปลี่ยนแปลง มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง งานหัตถกรรมพื้นบ้าน งานหัตถกรรมพื้นบ้านของภาคอีสานมีหลายประเภท เช่น การทอผ้าไหม การแกะสลัก การทำเครื่องเงิน และการทำเครื่องปั้นดินเผา เป็นต้น งานหัตถกรรมพื้นบ้านของภาคอีสาน มักจะถูกสร้างขึ้นโดยใช้เทคนิคและวัสดุพื้นบ้าน และมักจะถูกใช้ในการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือเป็นของขวัญในการเฉลิมฉลอง สอง วรรณกรรมพื้นเมือง วรรณกรรมพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีหลายประเภทและลักษณะที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประเพณีของคนอีสานดังนี้ เรื่องราวพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้าน มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์และสะท้อนถึงวัฒนธรรมของคนอีสานโดยรวมแล้ว วรรณกรรมพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีคุณค่าทางด้านวัฒนธรรมและประเพณี และยังคงถูกอนุรักษ์และพัฒนาต่อไปในสมัยปัจจุบัน สาม ดนตรีและการแสดง ดนตรีและการแสดงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะเฉพาะที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประเพณีของคนอีสานดังนี้ ดนตรีรำ ดนตรีโครม ดนตรีไก การแสดงพื้นบ้าน มีรำพื้นบ้าน ละครพื้นบ้าน การแสดงหน้า เป็นต้น ประเพณีและเทศกาล หนึ่ง ประเพณีและบุญประเพณี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีประเพณีและบุญประเพณีที่หลากหลายและน่าสนใจดังนี้ บุญบั้งไฟ บุญออกพรรษา บุญเข้าพรรษา บุญพญาแล บุญข้าวประดับดิน เป็นต้น ประเพณีและบุญประเพณีเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อและประเพณีของคนอีสาน สอง เทศกาลสำคัญในแต่ละจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเทศกาลสำคัญในแต่ละจังหวัดที่น่าสนใจดังนี้ จังหวัดขอนแก่น เทศกาลบุญบั้งไฟ จังหวัดอุดรธานี เทศกาลบุญเข้าพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี เทศกาลบุญออกพรรษา จังหวัดร้อยเอ็ด เทศกาลบุญพญาแล จังหวัดมหาสารคาม เทศกาลบุญข้าวประดับ จังหวัดสกลนคร เทศกาลสักการะ จังหวัดนครพนม เทศกาลบุญเข้าพรรษา จังหวัดหนองคาย เทศกาลบุญออกพรรษา จังหวัดเลย เทศกาลบุญพญาแล จังหวัดชัยภูมิ เทศกาลสักการะ จังหวัดสุรินทร์ เทศกาลออกพรรษา จังหวัดศรีสะเกษ เทศกาลพญาแล จังหวัดยโสธร เทศกาลข้าวประดับดิน จังหวัดอุทัยธานี เทศกาลสักการะ จังหวัดบุรีรัมย์ เทศกาลออกพรรษา จังหวัดนครราชสีมา เทศกาลออกพรรษา จังหวัดมุกดาหาร เทศกาลพญาแล และจังหวัดอำนาจเจริญ เทศกาลบุญข้าวประดับดิน เศรษฐกิจ ด้านการเกษตร ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา เนื่องจากปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตภาคเกษตร อาทิ สภาพอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการทำการเกษตรมากขึ้น มีปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับการเพาะปลูก และไม่ประสบปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงเหมือนปีที่ผ่านมา การทำนาข้าว ข้าวเจ้านาปี ผลผลิตข้าวเจ้านาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ แปดล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตัน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีผลผลิต แปดล้านสี่แสนหกหมื่นหกพันสี่สิบสี่ ตัน หรือลดลงร้อยละ สองจุดห้า เนื่องจากพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปีที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับผลกระทบอุทกภัยในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับราคาค่าข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าวเปลือกข้าวนาปีหอมมะลิที่เกษตรขายได้เฉลี่ยตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบจุดหนึ่งเจ็ด บาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบจุดเจ็ดห้า บาท หรือลดลงร้อยละ ยี่สิบจุดสาม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ความต้องการข้าวทั้งในและต่างประเทศชะลอตัวลง ส่งผลให้ราคาที่เกษตรขายได้ปรับตัวลดลง ข้าวเหนียวนาปี ผลผลิตข้าวเหนียวนาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ สี่ล้านหกแสนเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีผลผลิต สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันแปดสิบสาม ตัน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสี่ เนื่องจากบางพื้นที่ปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าว ระดับราคาค่าข้าวผลผลิตข้าวนาปัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสาม ตัน เนื่องจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีผลผลิต เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่ ตัน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบหกจุดเก้า เนื่องจากเกษตรกรขายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้น ประกอบมีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูก ข้าวนาปัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาข้าวเปลือกข้าวนาปีเมล็ดยาวที่เกษตรกรขายได้เฉลี่ยตันละ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด บาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยจุดสองห้า บาท หรือลดลงร้อยละ สามสิบจุดแปด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาข้าวนาปังที่เกษตรกรขายได้เฉลี่ยตันละ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบจุดห้าแปด บาท ลดลงจากปีที่ผ่านมา ซึ่งมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ แปดพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท หรือลดลงร้อยละ สองจุดหนึ่ง เนื่องจากปริมาณผลผลิตข้าวนาปังเพิ่มขึ้น มันสำปะหลัง ผลผลิตมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า ตัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีผลผลิต สิบหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ตัน หรือเพิ่มขึ้นรัฐมีนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง
ภาครัฐ
ส่งผลให้เกษตรกรเพาะปลูกและดูแลรักษาอย่างดีขึ้น ระดับราคามันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวมันสำปะหลังสดคละที่เกษตรกรขายได้เฉลี่ยกิโลกรัมละ สองจุดศูนย์หก บาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า บาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่ง เนื่องจากตลาดมีความต้องการสินค้าเพิ่มขึ้น ประกอบกับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์หันมาใช้มันสำปะหลังทดแทนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ยางพารา ผลผลิตยางพาราแผ่นดิบ ชั้น สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสองร้อยยี่สิบสี่ ตัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีผลผลิต หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ตัน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสาม เนื่องจากต้นยางพาราอยู่ในช่วงที่ให้ผลผลิตสูงมีมากขึ้น ประกอบกับภาครัฐมีโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ระดับราคายางพาราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคายางพาราแผ่นดิบชั้น สาม ที่เกษตรกรขายได้เฉลี่ยกิโลกรัมละ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเก้า บาท เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา ซึ่งมีราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ สี่สิบสามจุดสี่สาม บาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้า เนื่องจากความต้องการอุตสาหกรรมยังมีอย่างต่อเนื่อง อ้อยโรงงาน ผลผลิตอ้อยโรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ สามสิบสองล้านสี่แสนสามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีผลผลิต สามสิบสองล้านสองแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ตัน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหก เนื่องจากราคาปีที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ดี ระดับราคาอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาอ้อยโรงงานที่เกษตรกรขายได้เฉลี่ยตันละ หนึ่งพันห้าสิบสี่ บาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันกับปีที่ผ่านมา ซึ่งมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ต้นละ เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่ เนื่องจากตลาดยังมีความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ข้าวโพด
ผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบแปด ตัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีผลผลิต เก้าแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสี่ เนื่องจากปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเจริญเติบโต ระดับราคาข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกษตรกรขายได้ เฉลี่ยกิโลกรัมละ แปดจุดสองเก้า บาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดศูนย์ เนื่องจากตลาดมีความต้องการนำไปผลิตเป็นอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สับปะรด ผลผลิตสับปะรดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบแปด ตัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีผลผลิต หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตัน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสี่จุดสอง เนื่องจากเกษตรกรขยายเนื้อที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้น ระดับราคาสับปะรดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาสับปะรดบริโภคที่เกษตรกรขายได้เฉลี่ยกิโลกรัมละ สิบจุดเจ็ดห้า บาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสี่จุดสามสาม บาท หรือลดลงร้อยละ ยี่สิบห้า เนื่องจากปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้น ด้านอุตสาหกรรม ด้านการอุตสาหกรรมเริ่มมีความสำคัญมากขึ้น ในอดีตอุตสาหกรรมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือ โรงสีข้าว โรงงานมันสำปะหลัง และโรงงานปออัดเบล เป็นหลัก ปัจจุบันได้มีโรงงานอุตสาหกรรมประเภทใช้แรงงานมาก อุตสาหกรรมต่อเนื่อง และอุตสาหกรรมรับช่วงการผลิตที่กระจายอยู่กรุงเทพ และพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก เช่น อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้าสำเร็จรูป โลหะ ข้อมูลฐาน แปรรูปผลิตผลเกษตร อุตสาหกรรมเครื่องประดับ อุปกรณ์ขนส่ง กระดาษ และพลาสติก เป็นต้น จำนวนโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบสอง เท่าตัวจากจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า โรงงานในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็น สี่หมื่นสี่พันสามสิบสาม โรงงานในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในจำนวนนี้เป็นโรงสีข้าว สามหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสอง โรง ปัญหาสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่ง ปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากลักษณะทางกายภาพส่วนใหญ่ของดินในภาคนี้ เกิดจากหินทราย ทำให้ขาดธาตุอาหารพืชที่จำเป็นผลเก็บเกี่ยวเฉลี่ยต่ำมาก สอง ปัญหาดินเค็ม ดินเค็มภาคนี้มีแร่เกลือหินอยู่ใต้ดินเป็นจำนวนมาก สาม ปัญหาน้ำ การสร้างระบบการชลประทานขนาดใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอุปสรรคในด้านลักษณะทางธรณีวิทยาและทางภูมิประเทศ ต้องใช้วิธีการสร้างช่าง เก็บน้ำขนาดย่อมกระจายอยู่ตามที่ต่างๆเป็นจำนวนมาก ปัญหาอยู่ที่ว่าน้ำมีการระเหยตัวและซึมลง สี่ ปัญหาทุ่งกุลาร้องไห้เป็นที่ราบต่ำกว้างใหญ่ ตั้งอยู่ด้านเหนือของแม่น้ำมูลของ ห้า จังหวัด คือ จังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโส สุรินทร์ และจังหวัดศรีสะเกษ รวมประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านไร่ ปัญหาที่สำคัญคือ ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ดินเป็นทรายจัด มีความเป็นกรดบางส่วนเป็นดินเค็มขาดแคลนน้ำในต้นฤดูเพาะปลูก น้ำท่วมขังปลายฤดูเพาะปลูก ห้า ประชากรส่วนใหญ่ยากจน ทำให้มีการอพยพเข้าสู่เขตเมืองจำนวนมาก เพื่อหางานทำโดยเฉพาะช่วงฤดูแล้ง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ